เราอยู่กันที่องครักษ์มศวมศวองครักษ์นะคะ วันนี้ก็คือ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะไปไหน
วันนี้ก็จะไปสนามเทนนิสนะคะ ไป
ซ้อมสแตน
ซ้อมสแตนกีฬายอดมนุษย์นะคะ อันนี้เดี๋ยวตั้งชื่อรายการก่อนกูคิดมาเมื่อคืน
โอ้โหคิดว่า
<laughs> ชื่อรายการขิงข่านะคะ เป็นอ้านี่
อะไรวะ
คนนี้ การขิงข่านะคะ ขิงข่าเนี่ยคือแบบว่าเอ้ยไม่ได้ชื่อขิงไม่ได้ชื่อข่าหรือว่าอะไรแต่คือแบบว่า
แต่คือ
เป็นการขิงไปเรื่อยๆของเราจะมาขิงมศวองครักษ์ของเราว่ามศวองครักษ์เนี่ยมีอะไรดีไปดู
ถึง
ถึงแล้วนะคะแต่ที่แรกของเราที่จะมาขิงวันนี้ก็คือสนามเทนนิสดูนี่
เป็นที่ยอดฮิตนะคะสำหรับการถ่ายรูป
นี่สนามเทนนิส ใช่ค่ะ ใครที่มามศวของเราเนี่ย ก็คือว่าต้องมาถ่ายที่สนามอันนี้ทำใหม่แล้วด้วยนะ นี่ทำใหม่แล้ว
สวยสีสวยทาสี
ใช่ ค่ะ อันนี้คือทำใหม่แล้วทาสีใหม่แล้วนะคะ เมื่อก่อนมันจะแบบว่าขรุขระกว่านี้ทำใหม่แล้ว ใครมาก็เป็นแลนด์มาร์คที่หนึ่งที่สามารถมาถ่ายได้เราจะเริ่มการซ้อมสแตนกันแล้วนะคะ
เยอะอะ
<laughs> อ่าเดี๋ยวนี้รอเพื่อนมาซ้อมซ้อมสแตน
ไม่ได้ไลฟ์ทำอะไรกับฝากติดตามนะคะ เปิด vlog นะคะ ขิงข่านะคะฝากติดตาม
อะไรวะ
ชื่อรายการขิงข่าวันนี้เป็น special คลิปนะคะวายแม่หก
มึงนวลจริงเหรอมึงทำรายการนี้จริงใช่ไหม
กำลังจะคลอดแล้วค่ะนี่คือ
จริงเหรอ
อี พี แรก
เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ว่ามันเลื่อน อ่าตอนนี้ก็คือเราอยู่ในคอมสแตนแล้วนะคะ เอกจีอันนี้เอกจีทำสแตนแล้วบ้างนะคะเอ๊
จริงเหรอวะ
มิงมิงเข้ามาดิ
เอาอยู่ไหนวะ
เปิดเปิดให้เอา
นี่ แน่
ใจเพื่อนหน่อย
เราจะพาเข้าไปดูในสนามนะคะว่ามันจะถ่ายรูปไหม จริงๆถ้าเขาถ้าปกติมันน่าจะล็อกแล้วแหละแต่วันนี้มีคนเยอะ พอนิดนึง นี่วันนี้ก็ร้อนประมาณ สามสิบห้าองศาแล้ว
ยัง
ถ้ามาก็พกหมวกพกอะไรมาแต่ว่าถ้าไม่ถ่ายตอนถ้าถ่ายตอนไม่มีแดดมันจะไม่สวย
ตอนนี้ก็เราซ้อมสแตนกันเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็น first time เดินตึกวิศวะของเรานะคะ เป็นตึกที่กำลัง เหมือนแบบว่าตอนนี้เขาปรับปรุง นิดนิดหนึ่ง renovate อยู่นะคะกระจกด้วย สีแบบนี้ด้วยอะ ถ่าย ถ่ายรูป
ถ่ายไปแล้วเปล่า
อ่ะโอเคเสร็จแล้วโอเคถ่ายรูป อ่ะตอนนี้ก็คืออยู่ในตึกวิศวะเอ้ยไม่ใช่ อยู่ในตึกพละ เดี๋ยวจะเดินเออคือมันเป็นตึกเดียวที่เย็นตอนเนี้ยของคณะพละก็เลยจะเดินไปที่ยิมที่แบบว่าเขาใช้เรียนแบบวิชาที่แบบพละเออเข้าใจปะ เซฮายหน่อยค่ะรายการใหม่ สวัสดีค่ะ รายการอะไรอะคะ ชื่อรายการว่าขิงข่านะคะ cover ชื่อเอ้ย เป็นบล็อกเกอร์ เอ้ย มันมืดอะ เอามีดเอกจริงนะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะวันอาทิตย์นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ แต่ว่าคลิปนี้ on ก็คือหมดแล้ว
นี่ก็จะถึงแล้วห้องสมุด ดูรวมๆก็เหมือนจะเป็นแบบ ป่าทาซานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่ใช่ที่เป็น <laughs> ต้นไม้เยอะมาก อันนี้เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นสะพานเราเรียกกันว่า
สะพานโรแมนติก
สะพานโรแมนติก
เพราะว่าบรรยากาศแบบโรแมนติก
เหมือน เออถ้ากลางคืนจะสวยมากมาถ่ายรูป
ทางเดินเปลี่ยวๆ กลางคืนไฟสลัวสลัว
ใช่เป็นสะพานโรแมนติกนะคะ เหมือนแบบ ในดิสนีย์
สะพานนี่ก็แบบเวนิส
ไอ้เจอเพื่อนเหรอ
ใครอ่ะ
แก๊ง สมบูรณ์ is happy นะคะ
สมบูรณ์ นักศึกษาปีหนึ่ง อาศัยอยู่หอแปด ห้องห้าศูนย์สาม และนี่คือรูมเมทของเขา เพ็ญศรี ทั้งคู่เป็นรูมเมทที่ดีต่อกัน จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขามองหน้ากันแทบไม่ติด
นี่คือเราอยู่ที่นี่อีกแค่
ไม่ สอง
กี่เดือนวะสองเดือนเนาะ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนประมาณ
พฤษภา
เพราะว่าคณะมนุษย์คืออยู่แค่ปีหนึ่งนะคะ ปีหนึ่งอยู่ที่นี่ ปีสองกลับประสานมิตร แต่ถ้า
สาม
อย่างคณะเอกเราก็จะเป็นภาษาจีนใช่ไหมปีสามเขาก็จะมีทุนให้ไปจีน บางคนก็จะไปจีน ก็คือไม่อยู่เป็นที่เป็นทางเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ
ไม่ควรมีแฟนอยู่ที่นี่ค่ะ
ก็เรื่องของมึงค่ะ ไม่มี ไม่มี เดี๋ยวเราอยู่ที่นี่แค่แบบเดือนสองเดือนแล้วก็กลับกรุงเทพแล้วอะไรเงี้ยกับน้องๆที่กลัวว่าเอ้ยอยู่ที่นี่มันจะดีหรือเปล่าส่วนแบบว่าที่นี่จริงๆคือ คนมาจะไม่อยากกลับเลยจริงๆนี่แค่อยากกลับ
ใช่ที่เขาบอกกันอะ
ถ้ามันคือมันมัน
คนในไม่อยากออกคนนอกไม่อยากเข้า
คนนอกไม่อยากเข้าจริงๆมันคือจริงมาก
ทำอะไรกันนะ
สมบูรณ์ is happy ทำอะไรอะ
สวัสดีค่ะ ช่องอะไรนะขิงข่านะ
ทักทายช่องเลยค่ะ ขิงค่ะ
ขิงข่าขิงข่า Channel
ว้าว
Welcome to องครักษ์ Library
ไม่คือ เดินเฉยๆคือแบบแมนมากพอพูดขิงค่ะปุ๊บคือนี่เลย
โอ้ยปอยตรงนี้มืดเฮ้ย คุณสมบูรณ์มาสิบเก้าปี
สมบูรณ์ is happy ค่ะอ่า
อ่า
เออ
ตรงนี้เดินได้ไหม เดินได้ค่ะ แต่
ไม่สามารถ
แต่เจ้าของ channel เขากลัว กลัวกบ
ไม่อย่าบอกเขา อันนี้เป็น
ใครสนใจอยากส่งของมาก็คือเอาเป็นกบนิดนึงนะ
ต้นไม้ ต้นไม้
สวัสดีค่ะทุกคนปอยเองนะคะ ก็ถามว่าทำไมถึงเพิ่งมาลงคลิปนี้เอาตอนนี้นะคะ ก็ต้องตอบเลยว่าเพิ่งตัดวิดีโอเป็นค่ะ คลิปนี้นะคะ ถ่ายเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนั้นก็คือปอยอยู่ปีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังจะขึ้นปีสี่แล้ว ปีสามกำลังจะขึ้นปีสี่แล้วนะคะ คือเพิ่งตัดวิดีโอเป็นทุกคน แล้วก็เรามีแรงบันดาลใจในการแบบเอออยากทำคลิปอยากตัดวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าคลิปนี้ก็คือแบบ โดนดองมานานมากแล้วนะคะ ก็เลยแบบว่าเออกลับมาตั้งใจ ทำจริงๆจังๆสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอฝากรายการขิงข่านะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน แล้วก็ จะมีคลิปใหม่ๆ คลิปที่ถ่ายเก็บไว้นะคะ ตั้งแต่ปีหนึ่ง สอง สามเนี่ย จะพยายามเอามาตัดแล้วก็ลงให้ทุกคนได้เห็นความ บ้าบอต่างๆใน เอกจีนะคะเราจะไปขิงไปข่าที่ไหนอีกเนี่ยก็ฝากติดตามนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆให้หน่อยนะคะ